นัทนะครับLiberate P เป็นหนึ่งในสมาชิก Rap Against Dictatorship แล้วก็วง Liberate the People ครับ เป็นคนจังหวัดจันทบุรีฮะ แล้วก็เข้ามาเรียนกรุงเทพเพราะว่าอยากทำเพลงแรปก็เลยเข้ามาในกรุงเทพเพื่อที่จะได้เข้ามาใน community ของคนทำเพลงแรปเพราะว่าในช่วงปีนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ ฮิปฮอปหรือเพลงแรปเนี่ยคนมันอยู่กระจุกกันในกรุงเทพก็เลยอยากเข้ามาเพื่อที่จะแบบ สานฝันประมาณนั้นแล้วก็ จบสถาปัตย์แล้วก็ตอนนี้เป็นสถาปนิกฮะคืออาจจะยังพูดไม่เต็มปากว่าเป็นสถาปนิกแต่ว่าอยู่ในแวดวงการทำงานเกี่ยวกับ ก่อสร้างแล้วก็ออกแบบครับ น่าจะเป็นหลักๆก็คือการเมือง แล้วก็เพลงแรป โดยที่2อย่างนี้มันมาเจอกันได้ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตในยุคสักประมาณม.5 ฮะคือตอนนั้นยังเป็นเน็ตแบบต่อ 56K อะที่มันมีเสียงตืดๆๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เริ่มตามการเมือง community ของเพลงแรปพร้อมๆกัน จนประมาณ ช่วงปี 2015 เนี่ย เริ่มปล่อยเพลงการเมืองเพลงแรกขึ้นมาชื่อเพลงว่า Oxygen แล้วเพลงนั้นเนี่ยก็ได้รับ การตอบรับหมายถึงว่ามันถูกเผยแพร่ใน มากกว่าในกลุ่มคนฟังเพลงฮิปฮอปอ่ะก็เริ่มมีคนที่เขาอยู่ในแวดวงทางการเมืองเนี่ยรู้จักเรา 5 อย่างที่ อาจจะยังไม่รู้นะฮะก็คือว่า ผมเรียนจบสถาปัตย์แล้วก็อยู่ใน สายงาน อาชีพเนี่ย ทางสถาปนิก หรือในวงการก่อสร้างบ้าง ก็คืองานประจำก่อนที่จะลาออกเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ management การก่อสร้างแบรนด์ช็อป ในห้างประมาณนั้นครับแล้วก็ อย่างที่2ก็คือเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Rap Against Dictatorship มันจะแยกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่เป็น head กับกลุ่มที่เป็นศิลปินมาร่วมทำเพลงด้วยกัน อย่างที่3ก็ มีแบรนด์เสื้อผ้า Libby Boy เป็นแบรนด์ของผมเอง แล้วก็อย่างที่4ผมเป็นคนสะสม เสื้อผ้ามือสองที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสะสมเป็นเสื้อ วงหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมจะสะสมเป็นเสื้อการ์ตูน ญี่ปุ่นการ์ตูนเก่าเกมเก่า ฮีโร่เก่าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างที่5เนี่ยก่อนที่จะมาทำ Rap Against Dictatorship เนี่ยผมก็มีวง ของผมเองชื่อว่า Liberate the People ครับ ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการทำเพลง การได้แต่งเพลง คือตอนนี้เหมือนกับชีวิตมันต้อง หลังจากออกจากการประจำเนี่ย ก็มาทำเพลงจริงจังเลย ตอนนี้คือมีเพลงมากกว่า 10 เพลง อันนี้ผมว่า เหมือนเราเจอความสุขณวันนี้มากๆเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ดูแลแม่ครับ ก็คือแม่ป่วยก็กลับบ้านมาดูแลแม่ก็เป็นเหมือนกับเหมือนเป็น ความสุขที่เราได้มีเวลาแก้ไขนิดนึงอะครับ กลัวที่สุดตอนนี้ผมว่าน่าจะมีแค่เรื่องแม่เนี่ยแหละ ก็คือ กลัวว่าเขาจะ ก็คือนั่นแหละครับ อันนี้เป็นสิ่งหลัก ที่ กังวลที่สุดตอนนี้ครับ ถ้าเท้าความก็คือตั้งแต่เด็กชอบเพลงเร็ว พอเราชอบเพลงเร็วเราก็เริ่มมี การติดตามหรือว่าการฝึกฝนในการร้องเพลงเร็วมากกว่าเพลงช้าจนกระทั่งประมาณม.ต้น ตอนนั้นมันจะมีแผ่นแวมไพร์เราก็เลยรู้จักเพลงใต้ดินที่เขา ฟังกันหมายถึงว่าเป็นพวกเพลงหยาบคายอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นแบบ ไปรู้จัก พี่ตั้มดาจิม รู้จักไทเทเนียม มิกซ์เทปใช่ไหมแล้วก็AA Cool ซึ่งตอนนั้นเพลง Flip อะผมนะ Flip นะโฟเนี่ยดังมากคือแบบมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบ ทำให้เราอยากรู้ตรงเนี้ยมากขึ้นว่า คนพวกเนี้ยเขาอยู่ที่ไหนกัน แล้วเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยหาเราก็ไปเจอไทเทแฟนแล้วก็สยามฮิปฮอป เราก็เลยต่อยอดตรงนี้มาเรื่อยๆในวัยนั้น จนถึงปัจจุบันครับ ก็เริ่มจาก ในยุคเดียวกันก็คือช่วงที่เราเจอ community ของคนทำเพลงแรปแล้วเนี่ย เราก็เริ่มทำเพลงละเริ่มจาก text battle ก็คือว่า เหมือนพิมพ์ด่ากันอะมันจะมีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาแล้วเราก็ไปคอมเมนต์ พิมพ์ด่ากันเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือคนนี้มาด่าเราเราก็ด่ากลับด่ากลับมันก็จะมีคนมาแจมเรื่อยๆตอนหลัง เว็บบอร์ดสยามฮิปฮอปเนี่ยเขาจัดแข่ง สยามฮิปฮอป Audio Battle ครั้งที่3เราก็แบบเฮ้ยเขามีด่ากันด้วยเหรอวะแบบทำเพลงด่ากันเราก็เลยแบบลองเอาไมค์แบบ มาเสียบต่อเล่นๆแล้วมันดันอัดได้อย่างเงี้ยก็ตั้งแต่นั้นน่ะก็เริ่มอัดเสียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันซึ่งณ วันที่ทำเพลงแรกเนี่ย มันก็ต้องมีชื่อละ เราก็เลยพยายามไปหา ชื่อตัวเอง ด้วยการที่เราแบบเราชอบการเมืองด้วยชอบแรปด้วยเราก็เลยพยายามหาความหมายที่แบบ มันแบบ พูดถึงแบบ สิทธิเสรีภาพอะไรเงี้ยเราก็เลยได้คำว่า liberate มันแปลว่าปลดปล่อยใช่ไหมฮะแล้วก็ P มาจากคำว่า people ก็เลยเริ่มเป็นชื่อขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น liberate P ครับ คือเราชอบแรปเราชอบการเมืองตอนแรกมันเป็นออกไปทางชีวิตก่อน อาจจะมีพูดการเมืองบ้างเล็กๆน้อยๆในเนื้อหาพอเราเริ่มมีฐานเสียงจากการลงแข่ง Rap It Now น้อง M Out เนี่ย เราก็เริ่มทำเพลงที่มันเป็นการเมืองในแนวคิดของเราบ้างก็คือการเมืองณวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเมืองแบบเป็นการพูดแบบด่าพระด่าตำรวจอะไรเงี้ยคือด่าธรรมกายอ่ะการเมืองที่มันเป็นผิวมากๆคือเป็นเปลือกอ่ะ ทีนี้เราอยากพูดการเมืองที่มันพูดถึงโครงสร้างแล้วก็เน้นไปที่เรื่องสิทธิเสรีภาพ จริงๆอันเนี้ยถ้าให้ตอบเองอ่ะมันจะเขินหน่อยถ้าเราบอกว่ามันเปลี่ยนได้ ก่อนหน้าที่มันจะเกิดขึ้นทุกวันเนี้ย มันมีประเทศกูมีเกิดขึ้นมาแต่ผมอ่ะเชื่อลึกๆว่าเพลงมันไม่ได้เปลี่ยนสังคมอ่ะแต่เหมือนเพลงมันไปกระตุ้น อะไรบางอย่างสังคมอ่ะแต่การที่สังคมมันจะเปลี่ยนได้เนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มจากคนที่เขาเริ่ม ที่เขาถูกปลุกขึ้นมาเนี่ยออกมา action บางอย่างร่วมกันมากกว่าฉะนั้นผมมองว่าเพลงมันเป็นเหมือนแบบเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่มันไปผลักดันเขาอะไปแบบช่วยกระตุ้นเขาหรือว่า ดึง ความกล้าหาญทางจริยธรรมอะซึ่งอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบ คนเราต้องมีอะคือต่อให้เรารักการทำมาหากินแค่ไหนอะแต่เราต้องมี moral courage อะคือมันเป็นสิ่งที่แบบอย่างน้อยต้องออกมาพูดอะเนี่ยผมว่าเพลงมันช่วยตรงนั้นได้ ก็เริ่มจากว่า คือผมเคยช่วยงานพี่คนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ในแวดวงการเมืองนี่แหละฮะ เป็นแบบเป็นผู้กำกับชื่อพี่เปียพอผมเคยช่วยพี่เปียเนี่ยทีนี้พี่เปียเขาก็อยากช่วยคืนบ้าง ในการแบบถ้าผมมีเพลงออกมาก็แบบอยาก support MV ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่มีเพลงออกมาสักทีหนึ่งจนทางฝั่งเขาเองเนี่ยก็ เขาพยายามตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงนี่แหละฮะ ทีนี้พอเราเข้าไปร่วมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เราไม่ถนัดก็เป้าหมายเราคนละแบบกัน ก็เลยคุยกับทางพี่เปียเนี่ยว่างั้นเดี๋ยวผมขอแยกมาทำเองแล้วกัน แล้วก็เลยเกิดเป็นตั้งกลุ่มขึ้นมาก็คือกลุ่ม Rap Against Dictatorship โดยมี Hawk Hacker ก็คือ Hawk เนี่ย Hawkey เนี่ย เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ เป็นคนแรกๆที่ผม ชวนมาด้วย ก็เป็น Hawk แล้วก็พี่คนหนึ่งแล้วก็มีจาโคบอยเป็น4คนแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเพิ่มมาเป็น5คนแล้วก็เกิดเป็นกลุ่ม Rap Against ขึ้นมาที่เป็นกลุ่มเหมือน คิดนะฮะ แล้วก็ ค่อยไปเป็นกลุ่มแรป จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ทำเพลง ตัวเองอยู่แล้วมันก็มีฐานคนที่ชื่นชอบเราอยู่แล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่กลุ่มคนฟังเพลงฮิปฮอปใช่ไหมฮะ สิ่งที่เปลี่ยนที่ผมเห็นว่าที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยคือ เราถูกรู้จักจากคนนอกวงการเพลงแรปมากขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่า มันต่างไปจากเดิมหมายถึงว่ามันไม่เหมือนตอนแรกแล้วอะ แต่ในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ยังปกติเหมือนเดิม ที่เคย recheck เนี่ย ยังไม่เคยมี ถ้ามีก็แค่ตอนช่วงเวลาที่ไอ้ประเทศกูมีมันถูกปล่อยออกไปเนี่ย ช่วงนั้นคือ มีความกลัวสูงมากคือ มันไม่ได้กลัวแบบเหมือนตอนที่เราทำเพลงการเมืองตอนแรกอ่ะ อันนี้มันกลัวแบบเลเวลว่าเขาจะมาจับเราตอนไหนอ่ะคือมันมีการปรึกษากับทีมทนายสิทธิ์ตลอดเวลาว่า เขาทำอะไรเราได้บ้างในกรณีเนี้ย ซึ่งทางทนายสิทธิ์เองเนี่ยเขาก็ประเมินสถานการณ์จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยมีการบุกจับ ทั้งหมดเนี่ย เขาบุกตอนไหนก็ได้ก็คือเขามาตอนไหนก็ได้เขาจะมาเคาะประตูห้องเราตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ย มันก็ยิ่งแบบเพิ่มความเครียดเรามากขึ้นว่า เขาจะมาตอนไหนวะมากี่คนมายังไงพังประตูเข้ามาหรือว่า เคาะดีๆหรือว่ายังไงมันอยู่ในหัวหมดเลยแล้วก็ เราก็เลยปรึกษากับพี่ที่อยู่ในทีมนี่แหละว่า เราจะ ทำยังไงดี พี่คนนี้ก็เครียดคือทุกคนเครียดหมดมันไม่ใช่แค่เราเครียดคนเดียวมันเครียดทุกคน ก็เลย ตั้ง mindset ใหม่ว่า วันนี้โดนจับแน่ คือถ้าวันนี้ต้องโดนจับแน่แล้วถ้าไม่โดนจับเนี่ยแปลว่ารอดละ ทีนี้ก็ได้สติเลย เราจัดการกับความกลัวได้ละ แต่กว่าจะจัดการได้เนี่ยคือประมาณเกือบตี 3นะ คือมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะมันต้องนอนแล้วอ่ะแต่ว่ามันนอนไม่ได้อ่ะคือใจผมสั่นมากสั่นแบบ เหมือนคนกินกาแฟแล้วดีดแบบมากๆพอเราตัดสินใจว่าเราโดนจับแน่ๆเนี่ยผมอาบน้ำแต่งตัว หล่อเลยหมายถึงว่าแต่งตัวเนี่ยถ้ากูโดนจับเนี่ยชุดเนี้ยคือ สบายใจละอย่างน้อยก็ไม่ไปแบบ บ็อกเซอร์ตัวเดียวหรือว่าอะไรอย่างนั้นแน่นอนอ่ะก็เป็นช่วงเวลานั้นอ่ะที่ผมว่ามันมีผลกับชีวิตที่สุดละก็คือ อาจจะมีการระแวงบ้างเวลาเดินไปไหนหลังจากนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าคือหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นน่ะ อีกวันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปเล่นที่ตึก Liberty ตรงทองหล่อครับมันก็เลยเป็นการ confirm ว่าถ้าเราเล่นวันนี้แล้วไม่โดนจับเนี่ย เรารอดละ ก็กลายเป็นว่ามันไม่โดนจับเรารอดหลังจากวันนั้นก็ สบายขึ้นก็คือคลายความตึงเครียดไปได้เยอะมากเวลาเดินเราอาจจะระวังบ้างว่า มีนอกเครื่องแบบหรือเปล่ามีใครตามเราหรือเปล่าแค่นั้นประมาณนั้น เราไม่ประเมินว่าเราโดนจับคือเราจะประเมิน ก่อนเสมอว่า ทำแบบนี้จะโดนจับหรือเปล่า ยกตัวอย่างอย่าง เพลงปฏิรูปอย่างเงี้ยเพลงล่าสุดที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เนี่ย เราก็จะมีการคุยกันก่อนแบบ เคร่งครัดเลยว่าคำนี้ใส่เข้าไปได้หรือเปล่า ใส่แล้วมีประโยชน์อะไรเช่นแบบต่อให้เราไม่ใส่คนก็รู้เราพูดถึงอะไรแล้วเราจะใส่ไปทำไมเพื่อให้เราเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีการคิดอย่างเงี้ยเสมอเพื่อ ปกป้องตัวเองด้วยแล้วก็ปกป้องคนที่เข้ามาจอยกับเราด้วยแล้วก็ เป็นเหมือนเป็นการตั้งคำถาม กับสิ่งที่เราทำด้วยว่า เราทำไปทำไมอะไรเงี้ยเวลาเราออกเพลงที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างรัดกุมมากเราเลยจะไม่ค่อยมีแบบมาพะวงที่หลังว่ามันจะโดนจับซึ่ง ถ้ามันเกิดการโดนจับจริงๆเนี่ยผมถือว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดแล้วอะมันคือ สิ่งที่รัฐเขาจะเล่นเราแล้วอะเพราะว่าตราบใดที่เรายังประเมินสถานการณ์แบบรอบคอบไม่ปล่อยปละละเลยเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ย มันยังอยู่ในขอบเขตของกฎหมายอยู่คือเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันนอกเหนือกฎหมายคือเราไม่ได้ไปฆ่าใครอะถ้าเราโดนจับเนี่ยแปลว่าเราอะไม่ผิดละ รัฐอะผิด ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดหลังจากที่เพลงปล่อยออกไปเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายของเพลงที่เรา ช่วยกันคิดตั้งแต่แรกว่า เราทำอะไรกันอยู่หมายถึงว่า เราทำเพลงนี้เพื่ออะไร โดยนัยยะมันตอนแรกเนี่ยเราต้องการทำเพลงนี้เพื่อปลุกความคิดคน ปลุกให้คนที่ เหนื่อยล้ากับสังคมการเมืองเนี่ยเขาออกมาพูดเกี่ยวกับการเมืองกันมากขึ้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นคืออย่างน้อยเนี่ยต่อให้แบบ ด่าเราหรือว่า ไม่เห็นด้วยกับเพลงนี้หรืออะไรเงี้ยมันคือการให้คนพวกนี้ออกมาพูดแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะไปถกเถียงกันเองอ่ะคือเขาจะไปถกเถียงกัน ใน community ของเขาเองหรือว่าในกลุ่มเพื่อนเขาต่างๆกันเองว่า มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงสมมุติว่าเราคาดหวังไว้50มันไป 200% อย่างเงี้ยคือมันไปมากกว่าที่เราคาดคิดด้วยซ้ำว่าคนจะแบบ พูดถึงเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่า น่ายินดีที่สุดละ รางวัลนี้มันเป็นรางวัลจากกลุ่ม Human Rights Foundation มันเหมือนเป็นรางวัลความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเราก็ได้เหมือนแบบถูกเสนอเพลงนี้เข้าไปชิงรางวัลกับ รางวัลประเภทนี้ด้วยถามว่าดีใจไหมผมว่า ก็ดีใจที่ได้เข้าร่วมรางวัลนี้แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่นั่นด้วยมันเหมือนเราได้ไปเห็นเมืองเขาอะ เห็นสังคมเขาอะแล้ว มันไกลจากบ้านเรามากอะมันคนละเรื่องกันเลยอะแต่ส่วนผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า ดีใจว่ามันแบบเพลงเราได้รางวัลอะไรขนาดนั้นอะแต่คือเรามองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า เราได้รางวัลนั้น แล้วครับ คือไอ้เรื่องนี้เป็นคำถามแรกๆเลยที่เราเจอ ตั้งแต่เพลงปล่อยออกมาว่าคือมันมีคนพูดในสื่อหรืออะไรสักอย่างว่าไอ้พวกเนี้ย ถูกจ้างมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งมันผิดหมดเลยอะแล้วเชื่อไหมว่าความคิดเนี้ยเขาคิดกันจริงๆนะคือมันมีคนปักใจเชื่อไปเลยว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งจ้างเรามาทำเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ย เราเคยบอกในหลายสื่อแล้วว่า เราไม่เคยรับแล้วก็ไม่เคยหมายถึงว่าไม่เคยโดนจ้างหรือว่าอะไรทั้งสิ้นคือมันเริ่มจากผมเลยอะตั้งทีมขึ้นมาใหม่เลยอะ จริงๆผมชอบวงหนึ่งมากชื่อวงว่า Suicide Boy เป็นเหมือนกับวงที่สร้างแรงบันดาลใจในช่วงระยะเวลาประมาณ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มากๆในการทำเพลงของผมก็คือ Liberate the People เนี่ย จะมีความเป็นสายเนี้ยสูงมากมันไม่ได้มีแค่ Suicide Boy มันจะมี Suicide Boy Ghostman Lil Peep อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าอยาก featuring หรือร่วมงานกับใครมากที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Suicide Boy มากกว่าเป็นเหมือน ต้นกำเนิดของ แรงบันดาลใจทั้งหมดที่ทำเพลง ของวงตอนนี้เลยครับ อัลบั้มเนี้ยมันเกิดจากว่าผมออกจากงานช่วงที่แม่เขาไม่สบายพอดีก็เลยกลับไปอยู่บ้าน ปรากฏมันว่างเกินมันว่างมากคือพอเราหมด part ในการดูแม่แล้วเนี่ยเวลาที่เหลือคือทิ้งขว้างเลยอ่ะคือเหมือนนอนไปวันๆอ่ะจนวันหนึ่งเนี่ยมันมีงานจ้างทำเพลงเพิ่มขึ้นมาเหมือนเรามีเงินต่อยอดในการทำอย่างอื่นต่อเราก็เลยงั้น ตอนนี้เราลุยทำเพลง ทำสิ่งที่แบบเรารักจริงๆไปเลยในเมื่อแบบเราไม่มีอะไรต้องแบบพะวงแล้วคือหลายคนอาจจะรู้กันว่างานประจำ มันค่อนข้างหนักหน่วงอ่ะคือเวลาเราทำงานประจำเนี่ยมันไม่ใช่เช้าชามเย็นชามอ่ะคือ มันมีหน้าที่รับผิดชอบที่มันงานใครก็ไม่รู้ฝากไว้กับเราอยู่อ่ะบางทีเราทำบางอย่างไม่ได้เลย พอเราลาออกมาเนี่ยเราก็เลยแบบ โอเคงั้นจังหวะนี้แหละคือดีที่สุดละก็เลยเริ่ม ตั้งเป้าว่าจะทำอัลบั้มให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคม ครับ ทาง Rap Against Dictatorship เองเนี่ยเขาจะมีเพลงเสิร์ฟออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วคือเรามีประชากรแรดเยอะ มากกว่า10คนด้วยซ้ำคือเราน่าจะมีประมาณเกือบ26คนได้ที่แบบเขาจอยอยู่ ในโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นเหมือน collective ที่แบบรวมศิลปินฮิปฮอปหรือศิลปินเพลงแรปเนี่ยที่เขาอยากพูดการเมืองเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันมันจะมีเพลงใหม่เกิดขึ้น ในวงเนี้ยก่อนเสมอแล้ว ดันออกมาเป็นในช่องที่เราติดตามกันซึ่งเร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่เพลงหนึ่งแน่นอนเป็นเพลงจาก T-Bone เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ร้องในท่อนรองสุดท้ายในเพลงปฏิรูปก็คือ T-Bone จะ น่าจะมีซิงเกิลออกมาเร็วๆนี้ให้ฟังใน ทาง Channel Rap Against Dictatorship ครับผม เพลงวิจารณ์สังคมการเมืองเนี่ยมันมีมานานละ มันมีมานาน จนถึงวันที่มีประเทศกูมีเนี่ยมันเหมือนใบเบิกทางหนึ่งที่ทำให้คนอ่ะ กลับมาพูดกันมากขึ้น ซึ่งวันที่มีประเทศกูมีเนี่ย เพดานมันอยู่ตรงเนี้ย หลังจากประเทศกูมีแล้วมีม็อบขึ้นมาเนี่ยเพดานมันถูก ทำลายหายไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นเพลงการเมืองหลังจากประเทศกูมีเนี่ย มันจะกลายเป็นเพลงการเมืองที่ มีเนื้อหาเข้มข้นสูงมากเราจะไม่ฟังเพลงการเมืองที่มัน อยู่ในเลเวลก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมันจะสูงขึ้นซึ่งอันนี้ผมว่ามันจะเป็นการพัฒนาของเนื้อหาเพลงการเมืองไม่ว่าจะเป็นเพลงแรปหรือว่าเพลง แนวอื่นที่เป็นเพลงพูดถึงสังคมการเมืองครับ ประเทศไทยในฝันก็คือว่าคือ จริงๆแล้วผมไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคือในเรื่องอย่างเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการแก้ปัญหาการแก้ไขประเทศต่างๆเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องทำอยู่แล้วอะผมมองว่าประเทศในฝันเนี่ย มันควรจะเป็นประเทศที่ประชาชนมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน เท่ากัน ทุกคนไม่ว่าคุณจะมีแบบความคิดหรือแนวคิดทางการเมืองแบบไหนหรือมีความเชื่อทางปรัชญาการเมืองแบบไหนอะไรเงี้ย ทุกคนมันสามารถ มา คิติกกันได้อะ มาคุยกันได้ว่า อะไรคืออะไรแล้ว เราต้องเป็นแบบไหนคือมันสามารถโต้แย้งกันได้เสมออะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ โดยที่ไม่โดนคุกคามจาก ทางฝั่งรัฐด้วยซ้ำอันนี้คือประเทศ ที่มันควรจะเป็นจริงๆผมว่ามันไม่ใช่ในฝันด้วยซ้ำ มันคือความเป็นจริงเลยที่ประเทศอื่นเขาเป็นกันหมดแล้วอะแต่ไทยมันยังไม่ใช่ครับ ก็ยังทำนะคือผมก็ทำเพลงการเมือง คนเดียวมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วคือผมอะ โตทันในยุคปี53อะผมทันใน ปีที่คนโดนฆ่าแบบเป็นผักปลาเลยอะคือโดนฆ่าทิ้งโดนจับลี้ภัย โดนอุ้มฆ่าในต่างประเทศด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่า เราเริ่มทำเพลงมาจากตรงเนี้ยต่อให้ผมติดคุกจริงๆนะหมายถึงว่า อยู่ดีๆเกิดสิ่งไม่คาดฝันมาผมติดคุกขึ้นมาเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่เสียดายหรือกลับไปแก้ไขอะไรอ่ะคือมัน เป็นสิ่งที่เราแบบ เราอินกับมันอยู่แล้วอ่ะคือเราอินกับมันแล้วเราเริ่มทำเพลงจากตรงเนี้ย ฉะนั้นไม่รู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจถ้าเกิดเหตุไม่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้อยากกลับไปแก้ไขอะไรแล้วก็ ทำต่อได้ซ้ำครับ